อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่ากล่องพักสายกลมนะครับผมใช้สำหรับเป็นกล่องพักสายนะครับ หรือว่าจุดเชื่อมต่อสายนะครับ หรือว่าใช้เป็นแยก สายออกเป็น4ทางหรือว่า3ทางหรือว่า2ทางแล้วแต่ เราต้องการใช้งานนะครับผม ก็ด้านในก็จะเป็นช่องว่างแบบนี้นะครับสำหรับการต่อสายนะครับ แล้วก็ จะประกอบด้วยกันด้านข้างก็จะเป็น4รูนะครับสำหรับการใช้งานตัวนี้สามารถแยกได้4ทางนะครับผม ตัวนี้จะใช้คู่กับท่อเหลืองนะครับผม การติดตั้งนะครับ เรา สามารถยิงน็อตตามที่เขา mark มารูไม้ไว้ได้เลยนะครับก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ สามารถยิงได้ทั้ง4รูนะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นรูขนาด4หุ่นนะครับผมจะใส่คู่กับ connect 4หุ่นก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการใช้งานเป็น6หุ่น ก็เราต้องทำการ mark รูเพิ่มนะครับ หรือว่าเจาะเพิ่มเพื่อขยายใส่ท่อ6หุ่นนะครับผม อุปกรณ์ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งกล่องเป็นกล่องพักสายและก็เป็นแป้นสำหรับติด โคมไฟหรือว่าติดอุปกรณ์ ส่องแสงสว่างนะครับ โดยการ ติด คู่กับคานเหล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็เราทำการยึดโคมไฟเข้ากับแผงตัวนี้ได้นะครับผม